มาต่อด้วยเกมลูกโป่งแล้วครับทีนี้ลูกหลาน ไล่ ไล่กระทืบกันแล้วครับตอนนี้ เออลุมกันแล้วครับตอนนี้เนี่ยไล่ลุมกันไปหมดแล้วครับเนี่ยเข้ามาดิเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้เออโอ้จะชนะแล้วเนี่ยชนะจับออกไป เออชนะจับออกไปลูกไปไปไปยืนอยู่นู่นเลยชนะคนชนะน่ะไปเอามีมีเอาไป เออ เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออ เขาโอ้มันมันยานแล้วมันเลียนหนีไปมองไหนมองมันมาเนี่ย เออเข้ามาเข้ามาอีก เออ โอ้ยเฮ้ยห้ามกระทืบกันห้ามกระทืบกันห้ามกระทืบกัน ห้ามกระทืบห้ามกระทืบกัน เฮ้ยเฮ้ยพวกนี้มันเอามาจากไหนเนี่ย เออ เออ เออ
เอาไปแล้วมันจับ
เออโอ้โอ้โอ้หมาก็อยากจะไปกระทืบกับเขาอีกโอ้ตายแล้วหมาเดี๋ยวดูเนี่ยไปอีกแล้วหมาเดี๋ยวดูดูเนี่ย เอาหมากับห้องหมาวะเนี่ยจะไผเป็นไผวะเนี่ยเอามาอีกแล้วครับโดนเข้ามาอีกตัวแล้วครับเนี่ย เข้ามาอีกตัวแล้วครับเนี่ยดูเนี่ยทั้งหมาทั้งคนกระทืบกันเนี่ย เอาไว้ตอนนี้ก่อนครับโอ้หัวรอแล้ว